เจ็ดสิบเก้ายี่สิบ
ในช่วงประกวดนี่
สวัสดีครับ
ห้าสามสิบสี่สามสิบเก้าสี่สิบสาม
พ่อแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักนะครับผม
ครับ
ห้าสิบห้าสี่ห้าสิบแปดหกสิบสามหกสิบเจ็ดเจ็ดสิบ
ผมพ่อริน เรื่องฟาร์มกล้วยงามครับ
พ่อฤทธิ์
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบหก
พ่อริน
พ่อลิน
และเจ็ดสิบแปดครับ
เรื่องเลินฟาร์ม
เรื่องเดินฟาร์มกล้วยงาม
นะครับผมพิกัดข้อเขาใส่กันครับพ่อครับ
ตอนนี้คอกอยู่ อำเภอตะการพืชผลครับ
อำเภอตะการพืชผล
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับมีงานประกวดควาย
ครับ งานประกวดอยู่ร้อยเอ็ดครับ
ควายงามครั้งที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับงานจัดขึ้นที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับผม
ครับ
เมื่อนี้นะครับ ทั้งช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล ผู้ชายหัวใจติดดิน
ครับผม
กติพามาชมควายงามครับพี่น้องนะครับ สาย เป็นมึงตัวควายกันเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้เขาเป็นลูกใครก่อนครับผม
ตัวนี้เป็นลูกบึ้มพันล้านครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน นะครับ
แม่เป็น ลูกกล้วยน้องบัวครับ
แม่เป็นลูกกล้วยหนองบัว
แม่ขวัญใจ
แม่ขวัญใจ นะครับผม โอ้โห คุณพ่อครับ อ่าควายตัวนี้เขามีขอโดดเด่น นะครับ
โดดเด่นเขาล่ำโตดีครับถ่ายดีและอัตลักษณ์ชัดเจน
ทำตัวดี ทำตัวดีถ่ายดี
ไหล่หนากว้าง
ไหล่หนากว้าง
กระดูกในยาว
สูงใหญ่ยาวงามบวกไง
ครับผม
งามบวกใหญ่ใหญ่บวกงามครับพี่น้องท่านผู้ชมเกษตรกรผู้ พัฒนาควายนะครับเดี๋ยวผมจะเห็นมึงเป็น แนวทางนะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ความสูงเขาลายมันได้หรอครับผม
ตอนนี้ร้อยห้าสิบแปด
ร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้เขาซื้ออย่างก็ครับ
ตัวนี้เพชรเหมือนฝันครับ
เพชรเหมือนฝันนะครับแรกเริ่มเดิมที่เขา ประจำการอยู่ที่เรื่องเรือนฟาร์ม
ครับผม
บาทนี้ทั้งเรื่องเรือนฟาร์มได้แบ่งต่อไปที่
แบ่งไปมะขามเท่าฟาร์มควายงาม จังหวัดชัยนาท
ครับผมในราคา
ตอนนั้นแบ่งไปอายุสิบเดือน ในราคาสามกิโลครับ
ครับ แบ่งไปในราคาสามกิโลนะครับผมไว้หลักล้านพี่น้อง ไว้ล้านไว้เงินล้านครับผมนะครับผมหน้าตาอัตลักษณ์วงเขา ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นตาแต้มแก้มจ้ำ นะครับ ไหล่กว้าง หน้าอกใหญ่นะครับ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
ตัวนี้สองปีหกเดือนครับ
สองปีกับอีกหกเดือนนะครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับผม โอ้ย ใหญ่ยาวหนาลึกบวกอัตลักษณ์นะครับพอครับ
ครับ
ใหญ่ยาวหนาลึกบวกอัตลักษณ์นะครับผม เล็บกับ
รุ่นต่อไปนะครับ
กะลานะครับผมมีหมองตีเลยเนาะพอเนาะ
ต่อไปเพศเมียนะครับน้ำหนักสูงเกินร้อยสี่
ครับผม
ผลงานการประกวดเป็นไงบ้างครับ
สิบ ให้เข้าข้อครับจากในวันนี้ครับ
ได้
เพศเมียนะครับ
แชมป์มาสองงานแล้วครับ
ความสูงมากนะครับน้ำหนัก
ได้แชมป์
แล้วก็
เกินร้อย
สองงานแล้วครับพี่น้อง
ล่าสุดคือได้มาจาก
ต่อ เวลานี้นะครับ
หนองบัวลำพู
ครับผม
บวกแกนแชมป์เพศเมียอีก ได้แกนแชมป์
ได้แชมป์อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ครับ
นะครับ
งานล่าสุด
งานล่าสุดนะครับ นี่ครับดีกรีไม่ธรรมดานะครับ วันนี้ก็ประจำการอยู่ที่มะขามเฒ่าฟาร์ม
มะขามเฒ่าฟาร์มควายงาม
จังหวัดชัยนาทนะครับ
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
ครับผม สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูตัวจริงนะครับก็สามารถเข้าไปเมืองได้นะครับพี่น้องครับผมที่จังหวัดชัยนาท
ครับผม
นะครับผม พิมพ์ Facebook ก็ได้นะครับ มะขามเฒ่าฟาร์มควายงามนะครับพี่น้องก็จะเจอ นะครับ โอ้ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่กันแล้วกันนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆไปพี่น้องจะได้เห็นนะครับ พันธุกรรมใหญ่ หนาลึก โอ้ย ไม่อยากปิดกล่องเลยพี่น้อง มาพอเนาะไม่อยากปิดกล่องมันเพลินดี
อืม
นะครับเพลินตา เพลินตาครับ เพชรเหมือนฝันครับ
ใช่ครับ
เพชรเหมือนฝันเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
เอากล้วยมาน้ำเขาอยู่ดิ
นะเอาว่า
เอากล้วยมาอยู่
บกว่าเราบอก
บัว สิเมื่อก่อนละ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ที่เมื่อล่ะ
ทำไม
นะครับผม
โอ้ย
ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกัน
กันเลยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวตาม
เขาได้ลงเนาะ
ใหม่กันแล้วกันนะครับผม
นั่งครับ
โอ้ต้องเอาแสนแสมลงเอาแสมเลย
ขอบคุณหลายๆครับ
อืม
โอเคครับพอเก็บครับรถแล้ว
ครับขอบคุณครับ ครับ